นายโคชาย ประธานมวยกุนขแมร์เดินทางมาไทย เพื่อขอนำนักมวยกุนขแมร์มาชกในรายการมวยชั้นนำของไทย คือรายการวันลุมพินี โดยอ้างเรื่องการแลกเปลี่ยนความรู้และมิตรภาพในวงการกีฬา โดยเนื้อหาการพูดคุยเนี่ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย ซึ่งมีอยู่ประมาณ 4 ข้อ เขมรนี่เหลี่ยมจัดจริงๆนะฮะ เขมรมีแต่ได้กับได้ 4 ข้อเนี่ย ส่วนไทยแทบไม่ได้อะไรเลยนะฮะ โดยข้อแรกเนี่ยให้นักกีฬาโค้ชหรือเจ้าหน้าที่ทางเทคนิค มาฝึกซ้อมแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ข้อที่ 2 สนับสนุนส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของทั้งสองประเทศบนเวทีนานาชาติ ข้อที่ 3 ตกลงส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันวันลุมพินี และสนามอื่นๆในราชอาณาจักรกำพูชาอย่างเป็นทางการ ข้อที่ 4 ร่วมใจจัดกิจกรรมกีฬา ศิลปะ และร่วมใจส่งเสริมการเติบโตด้านการท่องเที่ยวระหว่างกำพูชาและไทย ซึ่งตรงนี้นะฮะความเห็นของแอดเลยเนี่ยมองว่ามันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของทางเขมรนะฮะ เพราะมวยเขมรคุณภาพต่ำสู้ใครไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะขาดองค์ความรู้ เช่นเรื่องโภชนาการเรื่องการฟิตซ้อมร่างกายอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เอาเรื่องกีฬากับมิตรภาพมาอ้าง ซึ่งเรื่องนี้แอดมานั่งคิดดูนะฮะ ถ้าเรายอมเท่ากับเรามีแต่เสียกับเสมอตัวนะฮะ เราแทบไม่ได้อะไรเลยกลับคืนมานะฮะ ไม่สมควรไปร่วมมืออะไรด้วยจริงๆ จริงๆนะควรตัดขาดเขมรไปเลยด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่เขาพูดคุยกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูความคิดเห็นกัน ซึ่งตรงนี้นะฮะ นายโคชายได้เดินทางมาพบพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา เลขาธิการโอลิมปิกไทยนะครับ แล้วก็ดร.ศักดิ์ชัยเทพสุวรรณ ประธานสหพันธ์ muaythai อาสาสมัคร และประธานอิฟมา กับพลเอกสุรินทร์ ตรียโนภาพ ผู้อำนวยการศูนย์กีฬากองทัพไทย และหัวหน้าฝ่ายบริหาร muaythai อาชีวะลุมพินี โดยข้อแรกเนี่ย การให้นักกีฬาโค้ชหรือเจ้าหน้าที่ทางเทคนิค มาร่วมฝึกซ้อมแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ข้อที่1เนี่ยถ้าเราร่วมมือด้วย บุคลากรของเขาก็จะได้รับประสบการณ์จากบุคลากรของเราที่สะสมมานาน ส่วนเราก็ไม่ได้อะไรเลย ข้อที่ 2 สนับสนุนส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของทั้งสองประเทศบนเวทีนานาชาติ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราก็ไม่ได้อะไรอีกเหมือนเดิม มีแค่เสมอตัว ถ้าเรายอมก็เท่ากับยอมปล่อยให้เขามาเกาะเรา ซึ่งเขมรสามารถใช้เวที muaythai ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะฮะ เป็นเครื่องมือในการโปรโมทกุนขแมร์ของเขาได้ ข้อที่3เนี่ย ตกลงส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันวันลุมพินี และสนามอื่นๆในราชอาณาจักรกำพูชาอย่างเป็นทางการ ตรงนี้แอดไม่เห็นด้วยอย่างมากเลยนะฮะ ข้อแรกคือมูลค่าของรายการมันต่างกันมากนะครับ เขาสามารถเอานักมวยของเขามาโปรโมทเวทีใหญ่ของเราได้ แต่นักมวยที่มีชื่อเสียงของเราไม่ไปชกที่เขมรอยู่แล้วนะฮะ เพราะค่าตัวน้อย และอีกข้อคือส่วนตัวแอดคิดว่าตราบใดที่กำพูชายังไม่ยอมขอโทษคนไทย ที่ทำกับเราไว้ไม่ดีต่างๆนานานะฮะตั้งแต่ซีเกมเป็นต้นมาเนี่ย เช่นอ้างว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิด muaythai ลอกเลียนกติกา muaythai เราก็ไม่ควรยินยอมให้เขมรมาชกบนแผ่นดินไทยอีกนะฮะไม่ว่าจะรายการไหนทั้งสิ้น ก็ถือว่าเขมรยังไม่มีความสำนึก ทั้งๆที่เป็นฝ่ายสร้างความขัดแย้งขึ้นมาเอง ที่ผ่านมาเราก็ช่วยเหลือมาตลอดในด้านต่างๆแต่ก็ยังมาเนรคุณคนไทยได้ทำกับเราไว้สารพัด ถ้าไม่มีคำขอโทษก็ไม่ควรให้โอกาสอีก ข้อที่ 4 ร่วมใจจัดกิจกรรมกีฬาศิลปะร่วมใจส่งเสริมการเติบโตด้านการท่องเที่ยวระหว่างกำพูชาและไทย ข้อที่ 4 นี่ก็เหมือนกันหนักเลย ถ้าเรายอมร่วมมือด้วยเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะมีแต่ไปช่วยส่งเสริมให้เขาเข้มแข็งขึ้นโดยที่เราแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับคืนมาเลยเพราะเรื่องกีฬาเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยระหว่างไทยกับกำพูชามันต่างกันมากนะฮะ เขาได้ประโยชน์จากเราเยอะแต่เราจะได้ประโยชน์จากเขาน้อย ซึ่งตรงนี้นะฮะพวกเราคนไทยจะต้องช่วยกันส่งเสียงดังๆให้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะฮะ อย่าเที่ยวไปทำข้อตกลงอะไรที่ทำให้ประเทศไทยไม่ได้ประโยชน์นะฮะ แค่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับกำพูชาและยอมให้เขาทำข้อตกลงอะไรที่ทำให้ประเทศเสียประโยชน์มันไม่ได้เรื่องหรอก ช่วยกันพูดดังๆให้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ อย่าปล่อยให้มวยเขมรมายุ่งเกี่ยวกับ muaythai อีก ตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาคนไทยต่อสู้กับเขมรมาขนาดนี้แล้ว อย่าให้มันสูญเปล่านะฮะ โดยเฉพาะเรื่องที่ถ้ายอมให้เขมรเอากุนขแมร์มาแข่งซีเกมเนี่ยทั้งๆที่อิฟมาก็เคยบอกแล้วว่าจะแบน แล้วมวยเขมรเนี่ยไม่ใช่สมาชิกของอิฟมาจะมาแข่งได้ยังไง แล้วถ้ายอมให้มาแข่งเนี่ยความน่าเชื่อถือขององค์กรอยู่ตรงไหน แล้วถ้าเขมรอยากมาแข่งเนี่ยต้องมาแข่งในนาม muaythai เท่านั้นไม่ใช่กุนขแมร์แล้วก็ต้องส่งเอกสารมาให้มันชัดเจนด้วย ว่ามาแข่งในนาม muaythai แต่จริงๆตรงเนี้ยแอดเห็นว่าคนไทยไม่อยากให้มาเลยด้วยซ้ำ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นกันนะฮะ โดยช่วงแรกเนี่ยจะเป็นความคิดเห็นของชาวกำพูชา แล้วก็ ต่อด้วยความคิดเห็นของคนไทยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวกำพูชากันก่อนนะครับ ความคิดเห็นแรก นี่เป็นเล่ห์เหลี่ยมของคนไทยเท่านั้นเพื่อให้เราเข้าร่วมการแข่งขัน muaythai อย่าไปหลงเชื่อพวกเขา ความคิดเห็นต่อไปของชาวกำพูชา ขอแสดงความเคารพในความคิดที่ยาวไกลของท่านประธานสหพันธ์อย่างแท้จริง กีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขันเพื่อชัยชนะแต่เป็นมิตรภาพระหว่างประเทศประเทศของเราไม่มีศัตรูใดๆชาวกำพูชามีศิลปะการต่อสู้แบบกำพูชา และคนไทยก็มีของเขาเช่นกันดังนั้นเราควรนั่งพูดคุยกันเพื่อให้เกิดความสงบสุขระหว่างสองฝ่าย แล้วก็มีชาวกำพูชาเข้ามาตอบ เข้าใจครับ สิ่งที่คุณกล่าวถึงคือการไม่ควรไปหลงเชื่อ หรือถูกยั่วยุจากบุคคลที่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยและกำพูชา เราควรรักษามิตรภาพและไม่ต้องตอบสนองต่อการยั่วยุเหล่านั้น ศิลปะการต่อสู้ของกำพูชามีคุณค่า และไม่จำเป็นต้องถูกนำไปใช้เพื่อการปะทะกับประเทศอื่น ความสงบและความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศของเรา แล้วก็มีคนไทย2คนเข้ามาตอบนะฮะ อย่าหลอกตัวเอง โม้อะไรนักหนา สุดท้ายก็มาง้อ muaythai ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็มีคนไทยอีกคนเข้ามาตอบ ถ้าคุณต้องการมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง จงสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง ความคิดเห็นต่อไป เป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับกีฬากุนขแมร์ของกำพูชาเรา การสร้างมิตรภาพและการพัฒนาร่วมกันไปข้างหน้าทั้งหมด พวกเขามีทักษะการต่อสู้ของพวกเขา เราก็มีทักษะการต่อสู้ของเรา แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบ รอกระแสที่ไทยได้เลยนะ ตอนซีเกม ทำอะไรไม่ให้เกียรติ muaythai ถอดรายการ muaythai ออก แถมคนเขมรยังเข้ามาด่าและดูถูก muaythai บอกตัวเองเป็นต้นตำรับ muaythai คือมวยขโมย คนไทยจำได้หมด ประธานกีฬาเขมรพูดอะไรไว้คนไทยจำได้ไม่ลืม พอรายการประเทศตัวเองไปไม่รอด เงินไม่ถึงค่าตัวน้อย จะมาขอร่วมรายการ muaythai ความคิดเห็นต่อไปของชาวกำพูชา กีฬาควรเป็นมิตรภาพกันดีกว่าที่จะมาทะเลาะวิวาทกัน ขอให้ท่านประธานประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบนะฮะ ไปไม่รอดแล้วสลีจันทรเคลม muaythai หายไปไหนแล้วล่ะ สร้างเองไปไม่รอด มาเกาะแกะ muaythai นี่แหละ นิสัยคนเขมร สร้างเองไม่เป็นเคลมเอาง่ายกว่า ความคิดเห็นต่อไปของคนเขมร ขอบคุณครับท่านประธาน แต่ก็ต้องดูฝ่ายไทยด้วยว่าจะทำตามที่เราต้องการหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไปของชาวกำพูชา คนเขมรสนับสนุนเต็มที่ แต่คนไทยคงไม่สนับสนุนหรอก พวกเขาไม่ทำตามคำสั่งของผู้มีอำนาจ ความคิดเห็นต่อไปของชาวกำพูชา กีฬาเป็นการนำมาซึ่งมิตรภาพและสันติภาพ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังคงใช้วิธีการที่เอาเปรียบคนกำพูชาต่อไป ความคิดเห็นต่อไป ชาวกำพูชาไม่มีอะไรมากหรอก แต่ที่น่ากลัวก็คือคนไทยที่ออกมาต่อต้านนี่แหละ ความคิดเห็นต่อไปของชาวกำพูชา ฉันหวังว่าประเทศไทยจะยอมให้ผู้เล่นของเรากลับไปแข่งอีกครั้ง เดี๋ยวเปลี่ยนมาดูความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างนะฮะ คนไทยคนนี้บอกว่าสุดท้ายก็กลับมาพึ่งไทย แต่จะส่งมวยเขมรไปวันน่ะยาก ความคิดเห็นต่อไปของคนไทย เวที muaythai ถ่ายทอดสดทางทีวี โดยเฉพาะรายการวันเนี่ยที่ถ่ายทอดสดไป190ประเทศทั่วโลก คงไม่พานักมวยเขมรมาชกแน่นอน เขมรอย่าเอาแต่เกาะสิ ถ้าเป็นต้นฉบับต้องพึ่งคนอื่นด้วยเหรอ ถ้าอยากให้โลกยอมรับก็หัดสร้างขึ้นมาเอง ส่วนคนไทยคนนี้บอกว่า คุณก๊อปปี้อยู่ไม่ได้โดยไม่มี muaythai ส่วนคนไทยคนนี้บอกว่าเขมรกลับมาง้อไทยแล้วเหรอ ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อไปของคนไทย เลิกเกาะแกะ muaythai ได้แล้ว อยู่ใครอยู่มัน ขยันลอกแต่บอกของแท้ สุดท้ายก็ไม่พ้นไทย พอเลยพวกจุดจุดจุดตูและแฟน muaythai จะตามไปด่าถึงข้างเวทีแน่ ความคิดเห็นต่อไปของคนไทย ซีเกมครั้งที่แล้วเล่นคนไทยไว้เยอะนะ แบบนี้เขาเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลัง ปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้ของคนไทยนะฮะ คนไทยมีจุดยืนร่วมกันอย่างชัดเจน ว่าไม่ต้องการให้นักมวยเขมรขึ้นชกในไทย เพราะความจองหองพองขนของพวกคุณตั้งแต่ซีเกมครั้งที่แล้ว อยากได้มิตรภาพได้ความสามัคคี ก็ควรรู้จักขอโทษคนไทยและ muaythai ที่ทำกับพวกเราไม่ดีไว้ตั้งแต่ซีเกมครั้งที่แล้ว คนไทยจะแบนทุกเวทีที่กล้าเอานักมวยเขมรขึ้นชก จนไม่มีเวทีไหนกล้าเอานักมวยเขมรขึ้นชกอีกเหมือนที่ผ่านมา ไหนล่ะ ความเป็นต้นกำเนิดของ muaythai วันนี้ต้องมาขอความร่วมมือจาก muaythai ช่างน่าตลก เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องที่ประธานมวยกุนขแมร์เดินทางมาไทย เพื่อขอความร่วมมือด้านการพัฒนามวยจากไทย และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาดไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ